ก๋วยเตี๋ยวผัดแต่ไม่เอาผัด มาดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไง ขั้นตอนแรกเหมือนเดิมเลยนะครับ ใส่น้ำมันก่อนเลย จากนั้นตามด้วยเนื้อไก่ ส่วนเนื้อไก่นี้เราทำให้สุกแล้วนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยไข่ ส่วนขั้นตอนต่อไปตามด้วยก๋วยเตี๋ยวที่เราต้องการจะผัด หลังจากนั้นใส่เครื่องปรุงลงไป ส่วนเครื่องปรุงน้ำตาล 1 ช้อน ชูรสปลายช้อน ซอสหอยครึ่งช้อน ซอสพริก 1 ช้อน และน้ำปลา 1 ช้อน สุดท้ายซอสภูเขาทอง 3 จึ๊ก เพิ่มความหอม และซีอิ๊วดำ หลังจากใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วก็ผัดเลยนะครับ ผัดยังไงก็ได้ตามที่ถนัดเลย ถ้าเพื่อนๆ จะใส่ผักก็ใส่ได้นะครับ ใส่ตามที่ชอบเลย อันนี้เขาไม่เอาผัก ผมก็เลยไม่ได้ใส่ พอคิดว่าได้แล้วก็ตักใส่จานได้เลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวผัดไม่เอาผัดก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ ขอบคุณครับ